ค่าของด้วยเขาก็จะว่าแล้วเอาไปผสมน้ำไหลไปเนาะ
เราไปเอาตรงนี้
แล้วแม่
เสียดาย
เวลาเนี้ย
พันษาชอบดูคลิปหนูเนี่ยภาษาก็จะรู้ว่าหนู
ทำยังไง นี่ค่าบ้านได้เป็นลังเลย
อยู่บ้านไหน
ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้เอาแกนมาทำอะไรนะทาสีบ้านใหม่เหรอ
ทาสีบ้านใหม่
อืม
พ่อบอกตั้งนานแล้วว่าจะย้าย
เนี่ยใช่เราลูกตอนนี้เช็ด
อืม
บ้าน
อืม
เดี๋ยว
ไปกิ่งนี่นะ
หนูไม่กิ้ง ส่วนพ่อไปกิ้งคนละขนม
เอา
ยังไม่ได้ลูกนะ
เอ๊ะ
เห็ดเหล็นน้ำอยู่บ้าน
ปิดมือ
ขอล่างออกอยู่อันนี้มันเป็นสีแล้วนะสิ
เอาดูมันก็ทาง่ายเนาะพี่เจี๊ยบเนาะ
สีพลาสติกไม่ใช่สีน้ำมัน
หรือคือจะระบายสี
น้ำมันสีไปไหนน้ำมันสี
เราต้องไปซื้อแป้งมาอีกสักอัน
แป้งนี่มันแป้งสำหรับทาสีน้ำมัน
แป้งใช่ปะ
ไม่ได้มาทาสีพลาสติก
อ๋อ เอามันต้องมีเฉพาะของมันด้วยป่ะพี่เจี๊ยบ
โอ้ยต้องมีของมันนะเนาะ
เอานี่ไม่รู้จักเนาะมันก็ว่าแป้งทาสีก็ไปหาแป้งทาสีซื่อ
มันก็ทามันก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าแป้งจริงๆเขาไม่ใช้แป้งนี้หรอกเขา
ๆอืม
ใช้แป้งไม้กวาด ซื้อไม้กวาดมา มัดเอา
ขอลองทาสีได้ไหม ลูกผมลูกผมไป
ไอ้ปูออกมาเดี๋ยวลากไอ้นี่เอา
ว่า
ออกแล้ว นี่ก็ลากไปเรื่อยแล้ว
ก็ราคาอยู่เปื่อย
เอาไปเรื่อยไปปู
ก็เธอมาจากสีนะจ๊ะ
อะไรปลูก
ไม่ดูดีแล้ว
มันก็ไม่หยุดด้วยแหละเนาะพี่เจี๊ยบเนาะ
ไม่
มันเป็นเหมือน
หรอกมัน
เนิร์ดไปเลย
ไอ้นี่มันข้นมันเอาแบบนี้เนี่ย
ถ้าเราไม่ควรมันจะ
จริง
เออ
เหนื่อยเหรอ
เราผสมน้ำนิดนึง
เพราะว่าเขาไม่ให้ผสมมันเป็นสีสูตรใหม่แล้วพี่
ใช่
ตอนแรกผมเอา
ขอลองจับหน่อย
ผมก็ได้
อ๋อเป็นลูกๆ
แล้วควรไปกิ่ง มันกิ่งตรงกลางแต่เจี๊ยบทาขอบไปแล้ว ทาขอบมันแล้วก็กิ้งตรงกลางเลยเหรอพี่เจี๊ยบ
กิ้งเลยก็ได้เนี่ย
เออ คือเห็นง่าย <laughs> แต่เจี๊ยบเห็นดีแท้
ตีขอบไว้ไอ้กิ้งลงก็
เออเราจะได้ไม่เลยดิ
หรือเตี้ยอย่างนี้มึงไม่ต้องใช้นี่หรอกมึงตีมึงทาไปแล้วอ่ะมึงตีปูแล้ว
ครับ
มึงไม่ต้องใช้นี่หรอกแล้วแต่
อืม
ทางขึ้นไหมอ่ะ
ก่อนหยดแล้วนี่
ให้ดูลง
ครับ อาชีพต่ออาชีพต่อ
สรุปจะให้เราทำ
เอาครับ
ตาเจี๊ยบคันช่าง
หรือจะให้ จะสรุป
ตาเจี๊ยบเป็นรับเหมาก่อสร้างเลยตาเจี๊ยบ
ทาสีไม่ถนัดหรอกถนัดทำไม้
แต่ก็ แต่เจี๊ยบเคย
อื มโอ้สมพ่อเพิ่นเฮ็ดอัน
ทำปูนไม้
ผมก็ว่าอยู่ทำไมเป๊ะเป๊ะเป๊ะจัง
นั้น ต่อ
เว้ยมันต้องมีเครื่องมือเป๊ะเลย
แต่เจี๊ยบทำเป็นเหรอ
พวก ตั้งห้องติดตั้งพวก วงกบนั่นนะเป็นวานวิโก้วาน
เปียไปทานี้เปียเป็นช่าง
เก็บเนาะ
อ๋อ
อยากเรียนทาปัดแล้ว
ตั้งสีทำได้อยู่พอ
ถ้าปัดแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่อาชีพที่ถนัดหรอก
อยาก
อยากสร้างบ้าน
ทำไมหนูไม่อยาก หนูทำบ้างเอง
ปิดเทอม
ถ้าโดนผมเป็นยอมถูก
เอามาปกติ
เอายัง
ทาสีไหมพี่น้องมา ปรับปรุงบ้านไหมครับ
ทางนี้แจ้งดีวะเมื่อกี้นี่โคตรมืดเลย
ดีว่า
ทาตารางเออลูกทาตารางกัน
จะได้เล่นเกมไหม
โยนสิหวยซะ
รอบสองรอบมันสีนี้บ่ต้องมาสามรอบบ่
สามรอบ
เออมันยังเป็น
เนื้อแถนแห่งก้อน
มันคนมัน
นี่แอบไปพาดออกดีละ
อย่างนี้ให้เห็นดู
ไว้ยังไงลูก
ไม่โดนนะสี
เอาลงเลยลูก
เอาลงข้างใต้ๆเลยไหมลูก
ลงใต้ไหม
จานดอก เราออกไปละ
มีหนาล่ะตาเจี๊ยบถึงมีความรู้เรื่องสั่งตาเจี๊ยบเป็นสั่งเนาะ
เอาเรา
ถ้าใหม่บ่ได้ติ
นี่ลูก
เออ
เราแย่
ซอกซอกซอกข้างข้างไหม
มาใส่บอกเขาว่าเปื่อนมาเนี่ยจริง
เปิดโลกโอเค อันนี้ได้ใส่แล้ว บอกใส่อยู่แต่ว่ามันขาดแล้ว
ก็ถือเสื้อผ้าซักบอกบ่
ตักออกตักออก นี่ดิตักออกวะ
บอกบอกบอก
นี่ดิ ติด
หม้อน้ำแกง หนูดาวกับข้าวหม้อน้ำแกง
อืม
ได้ปะ
หนูจะทำก๋วยเตี๋ยว
เอาอันนี้ลูบไปนี่ ลูบปัดละไปมันปัดอยู่
พอแล้ว
ถ้าเราไม่ควรมาปัดอยู่
นี่ลองอะไรลูกเตะ
ตีของมีดซะขาดซื้อวือ
เอา มาท่า
ตีกรอบก็ลูก
เอาไปม่านย่างเหยียบนี่เปื่อนที่เรา
เหยียบสี
นี่ไหนหรอก
ยกเส้น
ย้อนแสงโคตรมืดเลยวะทำไมอยู่ผีพัดแจ้งดิ มืดอ่ะ
นี่จะใส่ไหมลูก ปัดยังปัดแห้งว่ะ
นี่ยัง
เอา
มันถือหัวห่อนะ
มันสิได้ยอมผมให้กันอยู่นี่ล่าสุดนี่
เร็วหรือเปล่าพอเร็วเร็วหรือเปล่า
หนาวเนาะ ลม แดดรำไร บรรยากาศแบบ โมเมนต์ยังมาเสาร์ได้นี่สิเที่ยงละ สิเที่ยงแล้วยังหนาว
อ๋อ
ต้วยหน้าต้วยตากันนะ
แอร์ซ่าแอร์
ต้วยหน้าต้วยตากันแล้วล่าสุด
โอ้เราไปท่าอีก
แต่ถ้าอีกตัวมันดังดินี่ดิเห็นไหม
มันท่าแห้ง
เออแต่มันดังต้องนะท่าไหม ถ่ายอะไรอยู่ด้วยนี่
นะ แก่อยู่อ่ะ
ใส่มุมกว้างมันจะเห็นอะไร
มาแล้วพี่น้องผู้เรียนจ้างมาค่าซีมาเลย รับเหมาแล้ว โอ้สียังไม่ติดเลย
หืมเป็นยัง
เนี่ย
มันแดดเหรอ
สีเขาผูกไว้ ทำใจ
มีที่รถมีมอไซค์มีเบอร์11ป่ะ
หืม
เบอร์11
มี
กุญแจในรถคันไหน
อยู่อันควงให้น้องนี่
เบอร์11
ในถุงอันสีเขียวเหรอ
แม่นนี่บ่วะ
นี่ครับนี่มันเบอร์12
พี่เจี๊ยบไปฝันอะไรอ่ะ
เอาลองดูก่อนก็ได้
เอามาเป็นอะไร
นี่ ได้ได้ต่อ
ต้องสี
เนี่ยพี่
แบบเรียนต้องหาไหม
บ่ายสามคืนแล้วจริง
โอ้
แล้วว่าหอดหรอ
ต้องหา
ไปถามมาเจ้าวิสัยอีกเลย
หามันมาเขาว่าแรง
โอ้ ซื้อไก่มาต้มไหมท่าน
เดี๋ยวมันจะเอามาค้างถ้าเราอยู่
โอ้เต้าไปหาเอาขามันหน่อย
ฮัลโหล
เล็ดหน่อยคนเหรอ
ไปเรียนไม่ใช่หนึ่งสองใช่เลย เขาเบิ่งกัน เขาเบิ่งเฮียเฮียนายกำลังทาสีอยู่แกนายเกี่ยว
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ในบ้านไม่เลยกัน
ในบ้านไม่
ง่ายจากกัน ของบ้านให้โตอย่างนี้เป็น ไม่เกียบ
เราอยู่พี่เกียบแล้ว
ยังเราที่ห้องหนึ่งของเราที่ห้องเลยสต็อกของอยู่ได้แบ่งเป็น เนี่ยฮะผู้คอยเนี่ยเขาได้แบ่งอยู่นั่งอยู่ตรงนี้
เฮียเป็นเป็ด
ไม่ฮอดหรอครับแล้ว โอ้ห้องเก็บของ ไปส่งให้กินมาหรอ โอ้แสดงว่าขึ้นเนี่ย แสดงว่าขึ้นเนี่ย เอาไอติมมานอนบ้านเขาก่อนบ่ทางให้ก่อนบ่ เออโอ้แสดง มันไม่อยากกลับบ้านมันติดแม่น้อยแล้วเห็นว่า แม่น้อย มันหักแม่น้อยแล้ว
อาบน้ำหรือยังเนาะ
แม่น้อยแม่น้อยอยู่
อาบน้ำหรือยังถามเฉยๆ
อ๋อ ครับผมครับ
เดี๋ยวไฟไฟไฟ
ว่าเอาไปมากก็ยังคู่กรุงเรามันไม่อยากกลับบ้านเนาะ
โอ้ยกลับมันได้ดีอยู่ใส่อยู่หันเด็กหน่อย
ไม่อยากกลับบ้านเลยมัน อยากอยู่กับแม่น้อยครับอยากกินยังไม่ได้กินเนาะ
ไอ้สารเจ้าก็ผสมจางไงเนี่ย
เอาก็ใส่น้ำปลาตัวนี้น้ำปลาอะไร
เอามาทาสนิทว่างามเลยไอ้สัน
เออเป็นคนละอย่างกันเลยไป
สีเน่าเลยดิ
แม่น
มันบ่คือกันเลยกับทางนั้น
มันบางบางกันโคตร ผสมน้ำลายโคตรนี่
เอามาใส่อีกเรียน
คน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 
ค้น
พอแล้ว
คน
เหรอ
คน
แล้ว
คนแล้ว
แล้ว
เอามาใส่อีกลายอยู่ป่ะ
เอาหัวใส่แต่พุ่นละ
ต้องสีจางเนาะ
เรื่องมันงามอยู่
เมื่อนี้เนาะ
ถือว่าเป็นสีร่อง
สี
จางแล้วมา
พื้นเอานาย
อันนี้เรา
ถ้าบ่ดีก็ถือว่าเป็นสีร่องพื้น
นี่แม่พี่มันคนละสีกับสีนี่เลยไหมล่ะ
โอ้ยมันหัวซับพ่อเพื่อนอะไรเดี๋ยวจะมีนะเฮ้ยคืองาม
บอลอันนี้คือโอเคแล้ว
แมน
แล้วกัน
งามบ่
มันก็ว่าสูงข้าวเพราะว่าแนวแห่งนี้หน่อยครับ เออมันก็เหนียววันละ
เดี๋ยว จาง
บอปกติมันก็เป็นสีอ่อนอยู่แล้วไง
มันมาท่าสามบอกหมด
โอ้ยเราต้องรอไปจบแล้ว
สองเราพอแล้ว
แต่ว่า
ถ้าล่องพื้นรถที่หลังมันใส่มันจบแล้ว
มันก็ว่าคือตัวมันแข็งแล้วเหรอ
ไอ้สั่งสีเราเลยนะตรง
ไม่แห้งเลย
แค่ที่ท่าข้างหน้า
หัวนี่
อะไรครับ
ก่อนมันเข้มๆก่อนถึงจะ
เนาะ
มา
จังหวัดหลัง
นั่นเดี๋ยวเจ้าของเป็นผู้อยากว่าไปท่าครัวก่อน
ก็ไปเริ่มท่าข้างหน้าก่อนแล้วเนาะงามๆ
เอาแปลมาสิได้เปลวสีใหม่มาใส่ข้างหน้า
ขนาดสีม่วงสวยๆเลยจ้ะข้างหน้า
พี่กูโกงว่าสีม่วงยายไก่ว่าเอาสีฟ้า <laughs> สรุปเอาสีหยัง
เจ้าอีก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 
สองสีคนละฝาเนาะ
ฟ้าหนึ่งสีฟ้าฟ้าหนึ่งสีม่วงวะ
บัดนี้อันแล้วปูพื้นมาจะมาอัน มือเมื่อได้บัด
สีดำ
มวยตัวเอาสี
เอาเจ้าหามาเลยนั่นน่ะมันเหลือสียังไง
เที่ยว
มันถือดี
ไอ้เที่ยวนั่นบ่เอาเชือกมาดิ
มันเป็นลายใหม่สีดำมินิมอลจ้ะ
ครับ
เชือกมา
บอก
ลายใหม่เป็นพื้นใหม่แต่ว่าเป็นสีเทาไหมคะเทาดำนะ
บัดนี้ยังขึ้น
งามอยู่หรอ ปฏิงามอยู่โอ้เป็นยังเนาะ
ถ้า
ไม่
จะมาเขาก็เลยเกลือกิ้งเขาก็ได้
เราต้องควบคุมเนาะ
มันไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าเราก็วางของทับเหมือนเดิม
เอาไปทับ เออทับไปเลย
โอ้ตาใหญ่ไปตีกันสะท้อนแสงเนี่ย
สีหยังสีสอนแสงตัวบอกคือหยัง
ที่ว่าแทงสีขาวแล้ว
เออ
เออแล้วก็แดง
สีขาวมันเปื้อนไว้ดิ
ไฟรถมาให้เขา เหลือบตาแบบ
โอ้ยซักสาเว้ยซักทาสีทาเร็วแดง
ครูมาทานี่นะ
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ได้ลงมือเด้
แต่เจี๊ยบมานั่นถือว่าเด้อแล้วย้อนแต่เจี๊ยบเด้อน่ะนะ
เบียร์โยก็ได้ของนั่นนะเพราะว่าเอาอีกฟองนึง
ได้ได้พี่ได้ได้ครับ